สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีนไอโซเลตสูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
สวัสดีครับ ผมชื่อกบนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ D Workout Fitness ครับผม แล้วก็เป็นนักเพาะกาย ตอนนี้ก็มี plan ที่จะแข่งในงาน Mr. Thailand เดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับผม อย่างผมก็ plan ไว้ประมาณ 3-4 เดือนในการ diet เราก็ต้องพิจารณาตัวเองอะครับว่า ปริมาณ fat ของเราอยู่ในระดับเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ ทีนี้ก็ดูว่ามีเวลาช่วงแข่งเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า แต่ละสัปดาห์เนี่ยเราลดเปอร์เซ็นต์ไขมันได้สัปดาห์ละกี่กิโล ไขมัน 1 กิโลมีประมาณ 7,700 แคลอรี่ เราจะลดสัปดาห์หนึ่งได้โดยที่ไม่สูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 0.5 กิโลกรัมถึง 0.7 0.8 กิโลกรัม เริ่มตั้งเป้าอะครับ ก็คือเริ่มที่อาหารก่อน อาหารเนี่ยก็คือ เริ่มที่ทานกี่แคลอรี่ อันนี้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างของผมเองผมคำนวณออกมาได้อยู่ที่ประมาณ 2,800 แคลอรี่ ทีนี้ผมก็เริ่มโดยการ cardio อาจจะเริ่มจากน้อยๆครับ 30 นาที 3 วัน 30 นาที 3 วัน เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยไม่ดื้อ สังเกตว่าถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยมาถึง cardio 50 นาทีเลยชั่วโมงนึงเลยเนี่ย สักพักร่างกายเนี่ยจะตัน ก็คือน้ำหนักจะไม่ลง มันจะลงแค่ช่วงแรก ทีนี้ผมก็คือใช้เวลาในการดูสัดส่วนนะครับ ตัวเองแล้วก็ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายของผมว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เราน้ำหนักเปลี่ยนแปลงยังไงถ้าอาจเพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องปรับแปลงเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหาร ทีนี้ผมจะใช้วิธีโดยการสังเกตตัวเองก็คือตื่นมาทุกเช้าผมชั่งน้ำหนักทุกเช้า แล้วก็จดไว้ แล้วก็ทีนี้ก็มาดูว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ย ผมน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องการ cardio เนี่ยผมก็จะค่อยๆเพิ่มอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็เพิ่มทีละ 10 นาที อาจจะเป็น 30 นาที 3 วัน พอผ่านไปแล้ว2สัปดาห์น้ำหนักเริ่มนิ่งอาจจะเป็น 40 นาที 4 วัน ผ่านไปอีกสัก 2 สัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็น 50 นาที 5 วัน แล้วทีนี้ก็ค่อยๆเพิ่มไปครับแล้วทีนี้พอถึง อาจจะเต็มที่ 60 นาที 6 วันแล้ว ทีนี้ก็อาจจะเริ่มมีแบ่งไป cardio เช้าบ้าง cardio เช้าสัก 30 นาทีครับตื่นมา cardio เลย แล้วปกติผมจะ cardio หลังเล่นนะครับ หลังเล่นตลอดใช่แล้วก็แต่ว่าอันนี้ครับก็คือ อยู่ที่หน้างานนะครับว่าบางทีเราเจอปัญหาการนอนไม่หลับหรือว่าทานอาหารไม่เพียงพอหรือว่าอะไรก็ต้องคอยปรับดูครับผม ในช่วงแข่งขันนะครับผมก็เลือกผลิตภัณฑ์ Zero Whey นะครับเป็นตัวช่วยในการไดเอทของผมก็คือมันมีข้อดียังไงอ่ะ ผลิตภัณฑ์ Zero Whey นะครับก็เป็น Whey Isolate ล้วนๆนะครับมีส่วนผสมของ L-Carnitine แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินหลายชนิดนะครับ แล้วก็1เนี่ยไม่มีน้ำตาลผสมเลย 2ไม่มีไขมันเลยครับผมก็เหมาะเป็นตัวช่วยในการ พกพาสะดวกอะครับ ก็คือสามารถเอาออกไปกินข้างนอกได้เป็นเพราะข้างในมันเป็นซองอะครับผมก็ สามารถฉีกแล้วก็ผสมน้ำกินได้เลยครับผม แล้วก็ง่ายต่อการคำนวณสารอาหารครับ
สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีนไอโซเลตสูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
Zhero Performance Sport Nutrition.